สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับ channel ของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวแข้งอัจฉริยะสุดถ่อยที่ใครๆก็ส่ายหัวโรบิน ฟรายเดย์ เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังในวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะไม่รู้จักเขากันซะด้วยซ้ำแต่รับรองเลยนะครับว่าเป็นเรื่องราวที่สุดแสนจะหาคำบรรยายไม่ได้กับวีรกรรมสุดห่ามของชายผู้นี้โดยก่อนจะไปฟังเรื่องราวของเขานะครับผมถามก่อนเลยแล้วกันว่าถ้าให้คุณเนี่ยนึกถึงนักเตะที่เสเพลไร้ระเบียบวินัยหรือว่าเกรียนๆเนี่ยคุณนึกถึงใครก็ลองคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าโรบิน ฟรายเดย์คนนี้คือที่สุดของที่สุดในความถ่อยดิบเถื่อนแล้วครับ โดยเขาเนี่ยเริ่มฉายแววเกเรเสเพลตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับอายุ 13 เขาโดดซ้อมบอลเพื่อเอาหนังสติ๊กไปไล่ยิงนกเล่นที่สวนสาธารณะกับเพื่อนๆหรือแม้กระทั่งแอบหนีเข้าผับตั้งแต่อายุ 14-15 รวมถึงอายุ 16 เนี่ยก็ติดยาเสพติดซะแล้วนะครับหลายคนก็อาจจะบอกว่าแล้วไงอะ เรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติแต่มันมีเรื่องมากกว่านั้นเลยครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่แค่น้ำจิ้มเพราะเขาคนนี้เคยถูกโทษจำคุกถึง 6 ปีฐานแอบลอกขโมยรถบนท้องถนนและเขาเนี่ยก็ยังเป็นคาสโนวาตัวพ่อที่หลอกฟันหญิงไปทั่วอีกด้วยและอย่างที่บอกไปนะครับว่านี่แค่จิ๊บจิ๊บเรื่องต่อจากนี้คือวีรกรรมสุดห่ามของแกเลยครับ สำหรับโรบิน ฟรายเดย์ครับเขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับเมื่อ 22 ธันวาคม ปี 1990 คือเสียชีวิตมานานมากแล้วเขาเสียชีวิตไปในวัย 38 ปีเท่านั้นเองนะครับซึ่งในชีวิตของเขาเนี่ยไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรมากมายเลยครับก็เคยจบที่ 3 ครับในการเล่นให้กับเรดดิ้งเมื่อปี 1975-1976 นะครับแล้วก็พาทีมเนี่ยขึ้นไปสู่ดิวิชั่น 2 ได้สำเร็จนะครับแล้วก็ตอนอยู่กับคาร์ดิฟเนี่ยก็เป็นรองแชมป์เวลช์คัพนั่นเองครับและเขาเนี่ยก็เคยเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของเรดดิ้ง2สมัยติดนะครับ 1974ถึง1976 นั่นเองแล้วก็เป็นดาวซัลโวของสโมสรเรดดิ้ง2สมัยเหมือนกันครับ 1974ถึง1976 แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆเนี่ยเขาควรประสบความสำเร็จมากกว่านี้แต่ว่าก็เป็นเพราะแกใช้ชีวิตแบบสุดโต่งแบบ no สน no care ทุกคนบนโลกจนเขาเป็นได้เพียงแค่ราชาลีกล่างเท่านั้นสำหรับ Friday ครับเขาเกิดที่เมืองแอคตัน อยู่ทางตะวันตกของลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับโดยเขาเนี่ยเริ่มต้นการค้าแข่งกับทีมคริสตัลพาเลซตั้งแต่อายุ 13 ขวบแต่ก็อยู่กับพาเลซได้ไม่กี่เดือนครับก็ย้ายไปสู่ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์และก็อยู่ได้อีกไม่กี่เดือนเช่นเคยสุดท้ายเขาย้ายไปสู่สิงโตน้ำเงินครามเชลซีในวัยเพียงแค่ 14 ขวบเท่านั้นโดยสาเหตุที่ฟรายเดย์คนนี้ครับอยู่กับแต่ละทีมได้ไม่นานก็เพราะว่าเขามักจะโดดซ้อมรวมมาซ้อมสายกันเป็นประจำและ ในการมาซ้อมของเขาเนี่ยก็จะมาทั้งสภาพเมาแอมากๆทั้งที่ยังเป็นเด็กวัย 13-14 เท่านั้นเองนะครับจนแต่ละทีมในกรุงลอนดอนเนี่ยเอือมระอากับพฤติกรรมของเขาแม้ว่าฟรายเดย์จะมีพรสวรรค์มากขนาดไหนแต่คุณสมบัติของเขาไม่เหมาะครับที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพเพราะว่าวีรกรรมของเขานั้นครับหนักขึ้นเรื่อยๆแบบเท่าทวีคูณโดดซ้อมเพราะว่าไปไล่ยิงนกที่สวนสาธารณะไม่ทำตามกฎระเบียบวินัยของทีมชอบแอบหนีไปเที่ยวผับตอนกลางคืนเวลาที่เก็บตัวอยู่ในแคมป์แถมพออายุ 15-16 แกก็เริ่มติดยาเสพติดโดยช่วงนั้นครับเป็นช่วงที่เขาเนี่ยได้อยู่กับเชลซีแล้วด้วยนะครับแต่สุดท้ายทางเชลซีเนี่ยก็รับไม่ไหวกับการกระทำของฟรายเดย์และพอออกจากเชลซีเขาก็ไปอยู่กับเรดดิ้งแต่เขาก็ไม่ปรับปรุงตัวครับสุดท้ายก็ถูกเรดดิ้งตัดหางปล่อยวัดออกไปจากทีมและทางด้านของฟรายเดย์เนี่ยไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเฮสทีมในระดับดิวิชั่น 7 ของอังกฤษซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นช่วงกราฟชีวิตที่ตกมากๆจากแข้งดาวรุ่งพรสวรรค์สูงแต่สุดท้ายตกต่ำลงมาเล่นดิวิชั่น 7 ของประเทศ แต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่แคร์ไม่สนเหมือนเดิมครับเขาเนี่ยไม่แคร์กับอนาคตแถมใช้ชีวิตเสเพลไปวันๆเหมือนเดิมแต่ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเสเพลยังไงนอกสนามแต่ผลงานในสนามของเขายิงประตูเป็นว่าเล่นแต่ว่าชีวิตนอกสนามของเขานั้นมันกลับตรงกันข้ามอย่างที่บอกไปนะครับเขาเนี่ยก่อเรื่องสุดงามหน้าโดยการไปขโมยรถยนต์ที่จอดอยู่บริเวณข้างถนน และจากผลที่เขาเนี่ยไปลักขโมยรถยนต์ในครั้งนี้ทำให้โรบินฟรายเดย์ถูกโทษจำคุกนานกว่า 6 ปีเลยทีเดียวนะครับโดยการที่เขาเนี่ยต้องเข้าไปอยู่ในคุกเนี่ยแทนที่เจ้าตัวจะสลดนะครับแต่เปล่าเลยครับเพราะโรบินฟรายเดย์คนนี้สถาปนาตัวเองเป็นราชาแห่งเฟลแฮมบอลสตันคุกชื่อดังในกรุงลอนดอนเพราะฟรายเดย์เนี่ยได้ใช้ฝีเท้าในการเตะบอลเป็นการฉายแววเด่นจนถูกเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของการแข่งขันฟุตบอลคนคุกเพื่อนร่วมกรงขังเนี่ยก็ต่างรอเลยครับที่จะขอลายเซ็นกับฟรายเดย์และก็มักจะขอให้ฟรายเดย์นั้นสอน trick การเตะบอลให้อยู่เป็นประจำแหมแทนที่จะสลดนะครับกลับกลายเป็นว่าข้าคือซุปตาในคุกซะอย่างนั้นและจากการที่ฝีเท้าของฟรายเดย์เนี่ยมันเด่นและก็เก่งฉกาจมากๆแล้วก็มันดูน่าเสียดายครับที่ต้องมาจองจำกักตัวอยู่ในคุกทำให้ผู้คุมขังเองเนี่ยก็อดใจไม่ไหวครับที่จะต้องขังเขาไว้ในคุกเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆว่านักกีฬามากพรสวรรค์ขนาดนี้ต้องมาจบชีวิตลงในคุกทางตำรวจเองเนี่ยก็เห็นพ้องต้องกันเลยนะครับว่า ควรจะสนับสนุนให้ฟรายเดย์นั้นกลับไปเตะบอลเหมือนเดิมเพราะว่าเสียดายฝีเท้าในตัวเขา โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในคุกเนี่ยได้ทำเรื่องให้กับฟรายเดย์ทำการลดโทษจาก 6 ปีเหลือเพียงแค่ 17 เดือนเท่านั้น เนื่องจากเขาเนี่ยสร้างชื่อเสียงคุณงามความดีมาให้แก่เรือนจำเฟลแฮมบอลสตันและพอเขาพ้นโทษก็ได้กลับสู่ถิ่นเก่าในศูนย์ฝึกเยาวชนของเรดดิ้งในวัย 22 ปีครับ แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้ของเขาเนี่ยต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองสักหน่อยนะครับ เพราะเขาเคยก่อวีรกรรมแย่ๆเอาไว้ สมัยที่เคยเป็นนักเตะเยาวชนของเรดดิ้งและตัวเขาเองเนี่ยก็เพิ่งออกมาจากคุก ความฟิตจะมีมากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้เลยครับแม้จะต้องใช้เวลาสักหน่อยในการขึ้นสู่ชุดใหญ่ของเรดดิ้งแต่ฟรายเดย์ก็ไม่ทำให้โค้ชของเรดดิ้งผิดหวังเพราะว่าเพียงแค่เกมแรกเท่านั้นที่เขาลงให้กับเรดดิ้งเขายิงไปคนเดียวถึง2ประตูแถมลูกที่เขายิงได้นั้นเป็นประตูสุดสวยประจำฤดูกาลของลีกเลยทีเดียวครับ โดยฟรายเดย์ครับลงเล่นกับเรดดิ้งเนี่ยไป2ฤดูกาลนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยกลายเป็นตำนานของเรดดิ้งซะแล้วลงไป121นัดทำไป46ประตูนะครับและถึงแม้ว่าเรดดิ้งเนี่ยจะอยู่ลีกดิวิชั่น3ซึ่งก็เท่ากับลีกวันในปัจจุบันเลยครับแต่ว่าชื่อของโรบินฟรายเดย์กลายเป็นที่โด่งดังไปทั่วเกาะอังกฤษและเขาเป็นคนเดียวที่แม้จะขาดซ้อมบ่อยยังไงก็แล้วแต่แต่ทั้งเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็ไม่มีใครว่าไม่มีใครบ่นแกสักครั้งนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่มาซ้อมแต่เวลาที่เขาลงสนามเนี่ยเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งยิงและก็ทั้งจ่ายให้กับเพื่อนเล่นได้อย่างสบายและก็ง่ายดายครับ โดยชื่อเสียงของฟรายเดย์คนนี้ครับดังกระฉ่อนถึงขนาดที่ว่า BBC ครับสื่อยักษ์ใหญ่ของอังกฤษเนี่ยต้องมาทำข่าวมาสัมภาษณ์เขาพร้อมกับขนานนามให้ฟรายเดย์ว่าเป็นราชาแห่งลีกรองเลยทีเดียว ในเวลาต่อมาครับทางผู้จัดการทีมชาติอังกฤษเนี่ยถูกสื่อต่างๆมากมายในประเทศนะครับเรียกร้องให้นำตัวของโรบินฟรายเดย์คนนี้ติดทีมชาติอังกฤษนะครับแม้ว่าทางด้านของฟรายเดย์เนี่ยจะเล่นอยู่ดิวิชั่น 2 ในตอนนั้นก็ตามนะครับและเมื่อเขาเนี่ยเริ่มมีชื่อเสียงความดังมันก็ทำให้เขาลืมตัวครับฟรายเดย์เนี่ยเริ่มกลับมาใช้ชีวิตเสเพลอีกครั้งเขาเอาแต่ไปกกตัวอยู่กับผู้หญิงคลุกคลุ้งด้วยสุราเมรัยจนกลายเป็นไอ้ขี้เมาในที่สุดเขาเนี่ยขาดซ้อมแทบจะตลอดจนกระทั่งเรดดิ้งทนไม่ไหวครับตัดใจขายเขาคนนี้ให้กับคาร์ดิฟซิตี้ถึงแม้ว่าเขาจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมยิงประตูอย่างเป็นกอบเป็นกำให้กับเรดดิ้งพาเรดดิ้งขึ้นจากดิวิชั่น 3 สู่ดิวิชั่น 2 แต่พฤติกรรมแบบนี้เรดดิ้งไม่ไหวครับโดยวันที่ฟรายเดย์นะครับกำลังจะเดินทางไปเปิดตัวเป็นนักเตะใหม่ของคาร์ดิฟเขาก็ได้ก่อวีรกรรมสุดฉาวอีกครั้งนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจับตัวฟรายเดย์ในระหว่างเดินทางจากเรดดิ้งสู่เมืองคาร์ดิฟเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ยแอบไปขึ้นรถไฟฟรีโดยไม่ยอมซื้อตั๋วจนทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เดินทางไปเซ็นสัญญากับคาร์ดิฟได้ตามกำหนดการที่ได้เตรียมเอาไว้ เพราะว่าเขาเนี่ยถูกตำรวจซิวตัวไปซะก่อนเนื่องจากไม่ยอมจ่ายค่าตั๋วรถไฟทำให้เขาถูกคุมตัวเข้าสู่ห้องขังไปในที่สุดแต่ว่าคาร์ดิฟนะครับก็ไม่ติดใจอะไรกับเหตุการณ์นี้ครับและผ่านไป4วัน โรบิน ฟรายเดย์ก็เลยกลายเป็นนักเตะใหม่ของคาร์ดิฟซิตี้ในที่สุดครับจนกระทั่งเขาเนี่ยได้รับโอกาสการลงสนามเกมแรกให้กับคาร์ดิฟนะครับและนี่ ก็เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยรอคอยแฟนคาร์ดิฟก็อยากเห็นนะครับฝีเท้าของโรบิน ฟรายเดย์คนนี้จะเก่งขนาดไหนแต่ว่าก่อนเกมเพียงแค่1วันครับในช่วงแบบไปเก็บตัวเข้าแคมป์นะครับเขานั้นแอบแหกกฎสโมสรโดยการแอบไปเมาแอในผับแล้วก็หิ้วหญิงไปถึง2รายไปกินกันต่อที่ห้องก่อนที่เกมจะเริ่มเตะกันซะอย่างนั้นนะครับไม่ยอมไปเก็บตัวเข้าแคมป์กลับบ้านซะอย่างนั้นเลยนะครับบางครั้งเนี่ยฟรายเดย์คนนี้เมาหนักเลยนะครับถึงขนาดที่ว่าไม่ไปซ้อมแล้วก็ซ้อมไม่ไหวแล้วก็หลอกโค้ชว่าโอ้ยผมป่วยตอนนี้นอนพักอยู่ที่ห้องออกไปซ้อมไม่ไหวแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาหนีออกไปเที่ยวผับแล้วก็กลับไปซ้อมไม่ไหวนั่นเองครับ และจากพฤติกรรมที่สุดแย่ของเขากำลังทำให้คาร์ดิฟเนี่ยทนไม่ไหวเพราะไม่มีใครเอาเขาอีกต่อไปเพื่อนร่วมทีมก็ไม่เอาโค้ชก็สุดเอื่อมระอาเขาเนี่ยรู้สึกอึดอัดมากๆอยากกลับไปสู่เรดดิ้ง จนสุดท้ายก็ฟรายเดย์เนี่ยตัดสินใจเดินทางกลับไปที่เรดดิ้งเพื่อขอร้องให้กับฮาร์รี่ผู้จัดการทีมของเรดดิ้งในตอนนั้นเซ็นสัญญาตัวเขากลับมา แต่ว่าสุดท้ายแล้วครับทางเรดดิ้งก็ไม่สามารถดึงตัวเขากลับมาได้เพราะงบประมาณในการซื้อตัวของเขานั้นมันไม่เพียงพอครับ และเมื่อถูกเรดดิ้งปฏิเสธในการดึงตัวกลับเข้าสู่ทีมนะครับเส้นทางชีวิตของฟรายเดย์ก็ดิ่งลงเหวทันทีครับแทนที่เขาเนี่ยจะรู้สึกกลับตัวกลับใจแต่ฟรายเดย์กลับใช้ชีวิตราวกับคาสโนวาเหมือนเดิมครับติดเหล้าติดบุหรี่ใช้ชีวิตในยามราตรีแบบเมาแอสุดๆสุรานารีเรียกว่าครบสุดๆเลยทีเดียวครับ แต่ว่าถึงเขาเนี่ยจะมีพฤติกรรมแย่ยังไงครับทางคาร์ดิฟเนี่ยก็ยังส่งเขาลงสนามเช่นเคยส่งเป็นกองหน้าตัวล่าตะข่ายเหมือนเดิมแต่เขาก็ได้สร้างเรื่องราวสุดงามหน้าและนี่ก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายในอาชีพนักเตะของเขาครับ เป็นเกมที่คาร์ดิฟเนี่ยเจอกับไบรตันนะครับและในระหว่างเกมเนี่ยเขาไล่เตะมาร์คลอเรนสันอย่างเดียวเลยครับ และมีจังหวะหนึ่งครับ ที่โรบิน ฟรายเดย์เนี่ยไปกระโดดเตะใส่หัวของมาร์คลอเรนสันผู้เล่นของไบรตันจนเขาเนี่ยถูกใบแดงไล่ออกจากสนามไปแต่ว่าความถ่อยดิบเถื่อนเนี่ยที่ว่าไล่เตะเขาเนี่ยมันก็แย่แล้วไปเตะหัวเขามันก็สุดถ่อยแล้วแต่แค่นี้เนี่ยมันยังจิบๆครับเรื่องที่ดิบเถื่อนและใช้คำว่าสถุนเลยก็ได้นะครับมันยังไม่จบแค่นั้นเพราะว่าช่วงที่เขาเนี่ยเดินทางกลับไปห้องแต่งตัวจากการโดนใบแดงนั้นเนี่ยเขานำกระดาษมาห่ออุจจาระของตัวเองแล้วนำไปใส่กระเป๋าของโรเรนสันในห้องแต่งตัวแบบหน้าตาเฉย ซึ่งผลพวงในคราวนี้ครับการกระทำสุดห่ำในคราวนี้ทำให้คาร์ดิฟไม่ทนกับเขาอีกต่อไปประกาศยกเลิกสัญญากับโรบิน ฟรายเดย์ในที่สุด และหลังจากที่เขาถูกยกเลิกสัญญานั้นเขาประกาศแขวนสตั๊ดและก็เลิกเล่นในวัยเพียงแค่ 25 ปีเท่านั้น และในตอนนั้นครับเขากลายเป็นที่รังเกียจของสื่อและทีมอื่นๆมากมายจนไร้ความเห็นใจสุดท้ายเขาต้องไปเป็นคนงานก่อสร้างแต่เป็นช่างปูนบ้างเป็นคนทำสวนบ้างจนกระทั่งเขาเสียชีวิตลงในปี 1990 ด้วยวัย 38 ปี โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้รับรายงานว่าได้พบศพชายผมยาวนอนเสียชีวิตอยู่ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งในกรุงลอนดอนโดยศพนั้นยังกำเฮโรอีนไว้ในมือเลยครับ และจากเรื่องราวทั้งหมดนะครับมันฟังดูแล้วน่าเสียดายมากๆครับสำหรับพรสวรรค์ของโรบิน ฟรายเดย์คนนี้จริงๆเขาเป็นนักเตะที่เก่งมากๆถ้าเขาไม่ทำตัวเสเพลทำตัวที่ดีกว่านี้มีใช้ชีวิตที่ไม่ประมาทแบบนี้เขาอาจจะกลายเป็นสุดยอดกองหน้าระดับโลกเลยก็เป็นไปได้มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆสำหรับพรสวรรค์ของโรบิน ฟรายเดย์คนนี้ฟังดูแล้วรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้และนี่ก็เป็นเรื่องราวของแข้งอัจฉริยะสุดถ่อยที่ใครๆก็ส่ายหัวโรบิน ฟรายเดย์ เรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ